คนส่วนมากไม่รู้นะว่าการ์ดอิกะเนซึมิสองใบนี้มีจุดที่แตกต่างกันอยู่ โดยที่การ์ดใบนี้ มีหนูสี่ตัว แต่ว่าทำไมการ์ดใบนี้ถึงมีหนูสามตัว ถ้าคุณเป็นสายที่ดูแค่อนิเมะหรือเล่นการ์ด คุณก็คงคิดว่ามันไม่ได้มีเหตุผลอะไรหรอก ศิลปินก็แค่อยากวาดเพิ่มมาอีกตัว แต่จริงๆแล้วมันมีเหตุผลมารองรับนะครับผม เพราะว่าอิกะเนซึมิเป็นโปเกมอนที่มีสองฟอร์มก็คือ ฟอร์มแรก Family of Three ที่จะมีโปเกมอนหนูอยู่สามตัว และ Family of Four ที่จะมีหนูอยู่สี่ตัว โดยวักกะเนซึมิเนี่ยที่เป็นโปเกมอนร่างพื้นฐานของอิกะเนซึมิ จะเป็นโปเกมอนหนูสองตัวที่อยู่ด้วยกันตลอดเวลาไม่ว่าจะทำอะไรที่ไหน แต่ว่าการพัฒนาของพวกมันเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสงสัยมาก เพราะในโปเกเด็กซ์ของเกมภาค Scarlet และ Violet บอกไว้ว่าอยู่ดีเจ้าพวกหนูตัวเล็กๆพวกนี้ก็โผล่มาจากไหนไม่รู้ แล้วก็เริ่มใช้ชีวิตด้วยกันเหมือนกับเป็นครอบครัว แต่ความสัมพันธ์จริงๆของโปเกมอนพวกนี้เนี่ยมันยังไม่สามารถยืนยันได้ ส่วนในเหตุผลที่ว่าทำไมอิกะเนซึมิบางบ้านถึงมีแค่สามตัว และบางบ้านถึงมีสี่ตัว ไม่มีการบอกอย่างแน่ชัดจากทางโปเกมอนครับผม แต่ว่าแฟนๆก็มีทฤษฎีอยู่บ้าง เพราะในเกม Pokemon Scarlet และ Violet เนี่ยมีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่วักกะเนซึมิจะพัฒนาร่างเป็นอิกะเนซึมิในฟอร์มที่เป็น Family of Three หรือว่ามีแค่สามตัวนะครับผม แล้วมันก็มีโปเกมอนอีกตัวหนึ่ง ที่มีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ที่จะมีปล้องตรงลำตัวเพิ่ม ทีนี้ทุกคนก็รู้แล้วนะครับว่ามันเป็นความตั้งใจของบริษัทโปเกมอนที่อิกะเนซึมิพวกนี้เนี่ยจะมีสมาชิกในครอบครัวเพิ่มขึ้นหรือลดลง และสำหรับทุกคนเนี่ยคิดยังไงโปเกมอนตัวนี้ครับผม มันน่ารักดีไหม หรือว่ามันแปลกดี คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ